สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MS News กับการแข่งขันกีฬาวังแดงเกมครั้งที่ 25 90 ปี UDRU มองอดีตผ่านปัจจุบันสู่อนาคต ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2557 ซึ่งเปิดพิธีอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา ได้มีการเดินขบวนจากทั้ง 5 คณะ ซึ่งเรียกได้ว่าสวยงามและอลังการอย่างมากเลยทีเดียว และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขัน ซึ่งจะเป็นการแข่งขันกีฬารอบชิงชนะเลิศ การประกวดกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์สำหรับคณะวิทยาการจัดการ ก็มีการเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่ค่ะ โดยในรอบแรกจะเป็นการแข่งขันเพลงบังคับ ได้แก่เพลง วจ.เด่นดัง แผ่นดินของเรา ปฏิญญาราชภัฏและมาร์ชมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี แต่ละคณะต่างเปล่งพลังเสียงและพลังกายเพื่อโชว์ความสามารถกันอย่างเต็มที่ และในรอบ 2 จะเป็นการโชว์เพลงเมดเล่และเพลงเทิดไท้องค์ราชัน ซึ่งคณะวิทยาการจัดการของเราในคอนเซปต์ทัชมาฮาลก็เรียกได้ว่าอลังการงานสร้าง มีความพร้อมเพรียงทั้งสแตนและคณะเชียร์ลีดเดอร์ ค่ะและการแข่งขันกีฬาวังแดงเกมในครั้งนี้นะคะ ผลปรากฏว่าคณะวิทยาการจัดการสามารถคว้ารางวัลไปได้ถึง 4 รายการด้วยกันนะคะ นั้นได้แก่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 บาสเกตบอลชาย รองชนะเลิศอันดับ 2 บาสเกตบอลหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ฟุตซอลและรางวัลชนะเลิศขบวนพาเหรดค่ะ และกีฬาวังแดงเกมครั้งที่ 25 นี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว เรียกได้ว่ามีทั้งความสุขสนุกสนาน และมีมิตรภาพระหว่างคณะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีค่ะ